ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ 12 ช่วงชิงทรัพย์สมบัติของตระกูลหรือ เมื่อเห็นท่าทางเป็นธรรมชาติแบบสบายๆไม่เหมือนเด็กที่เติบโตขึ้นมาบนภูเขานักข่าวก็เริ่มตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น ขอโทษนะครับคุณหนูเซียวคุณรู้สึกอย่างไรครับตอนที่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นลูกหลานตระกูลเซียว ทั้งซีขมวดคิ้วความจริงก็คือตอนที่เธอรู้ว่าตนเองกลายเป็นเซียวโหรเธอรู้สึกราวกับถูกสายฟ้าฟาด ฉันรู้สึกตื่นเต้นกังวลและสงสัยว่าคุณพ่อคุณแม่จะชอบเด็กที่เติบโตขึ้นมาบนภูเขาหรือเปล่า ทั้งซีหยุดไปครู่หนึ่งหันไปมองเซียวหลี่กับหยางจิ้งเสียนแล้วยิ้มออกมาเมื่อกล่าวต่อไป แต่แล้วฉันก็พบว่าฉันไม่จำเป็นต้องกังวลเลยเพราะคุณพ่อคุณแม่รักฉันท่านรักฉันจริงๆนักข่าวคนหนึ่งเช็ดน้ำตาแล้วพูดด้วยความขุ่นเคืองจากจิตใจรักความยุติธรรมว่า พวกค้ามนุษย์พวกนั้นควรถูกนำตัวมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม คนพวกนี้ช่างเลวจริงๆในห้องจัดเลี้ยงหลินหรูดูเศร้าหมองขณะกล่าวว่า พวกเขาจะประกาศอะไรในงานแถลงข่าว ไปดูกันหน่อยไหมผมกลัวว่าเด็กคนนั้นอาจพูดอะไรไม่เหมาะสม เซียวหงอี้ขมวดคิ้ว ถ้าเซียวหลี่ใส่ความเราในงานแถลงข่าวเราจะเดือดร้อนเอาหน้าสิ ใส่ความเรางั้นเหรอ หลินหรูตะคอกอย่างเย็นชา เราจะไม่ยอมรับแล้วอีกอย่างเซียวหลิงหลี่ต้องการยอมรับเองว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกสาวเราไม่ได้บังคับนี่ เขาอยากทำอย่างนั้นเองเขาก็ไม่ควรเสียใจทีหลัง เมื่อได้ยินคำพูดของทั้งสองเซียวจิ้นหนิงซึ่งยืนอยู่เงียบๆข้างๆก็แอบยิ้มดูสิเซียวโหรพ่อแม่แท้ๆของเธอไม่สนใจความรู้สึกเธอเลยพวกเขาอับอายด้วยซ้ำที่มีเธอ เธอยังจะมีอะไรมาแข่งกับฉันได้อีกเหรอ เซียวหงอี้รู้สึกได้จากน้ำเสียงภรรยาว่าเธอหงุดหงิดเรื่องเซียวโหรเขาขมวดคิ้วและถามว่า คุณน่ะโกรธใครเหรอ หลินรู้โกรธเมื่อมีคนเอ่ยถึงเซียวโหร จะมีใครอีกล่ะก็เด็กไร้ความคิดนั่นน่ะสิโตมาจากบ้านนอกก็เป็นได้แค่คนชั้นต่ำหยาบคายไร้เหตุผลเหมือนผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่งนั่นแหละ ยังจะกล้าพูดกับฉันแบบนั้นที่โรงพยาบาล ฉันอยากให้ตัวเองไม่เคยมีลูกสาวแบบนี้ ได้ยินอย่างนี้เซียวจิ้นหนิงก็รีบเข้ามาใกล้เพื่อเอาใจหลินหรูเธอเอ่ยเบาๆคุณแม่ขยะโกรธเลยนะคะบางทีเซียวโรอาจโกรธหนูก็เลยพูดแบบนั้นกับคุณแม่เป็นความผิดของหนูเองค่ะ การได้เห็นเซียวจิ้นหนิงเป็นคนมีน้ำใจทำให้หลินหรูรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยเธอตบหลังมือเซียวจิ้นหนิงเบาๆแล้วส่ายศีรษะ ไม่เกี่ยวอะไรกับลูกเลยเธอไร้การอบรมสั่งสอนไม่เคยอยู่ในสายตาแม่เลยแม่มีลูกสาวอย่างลูกก็เพียงพอแล้ว ว่าแล้วเธอก็ยิ้มสีหน้าอ่อนลง แล้วนี่เฉิงวี่หลักเขาจะมาไหม ใบหน้าเซียวจิ้นหนิงเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขเมื่อได้ยินชื่อเฉิงวี่เธอพยักหน้าตอบว่า มาค่ะหนูเพิ่งคุยโทรศัพท์กับพี่เฉิงวี่เขากำลังมาค่ะ เซียวเจียนซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลออกไปด้านหลังขมวดคิ้วเมื่อได้ยินการสนทนาของพวกเขา อีกด้านหนึ่งของห้องงานแถลงข่าวกินเวลาล่าช้าไป 2-3 นาทีเนื่องจากนักข่าวถามคำถามมากเกินไปทันใดนั้นนักข่าวคนหนึ่งก็พูดขึ้น คุณหนูเซียวเป็นลูกหลานสายเลือดตระกูลเซียวอย่างแท้จริงถึงคุณจะอาศัยอยู่ในชนบทเป็นเวลานานหลายปีแต่คุณก็ยังคงดูเป็นผู้ดีและสง่างาม ถังซีเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยแล้วยิ้มออกมาขณะกล่าว ชมฉันเกินไปแล้วค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับ ขณะที่เซียวหลี่กล่าวเช่นนี้บอดี้การ์ดก็เดินเข้ามาอย่างว่องไวเพื่อพาพวกเขาออกไป เมื่อได้เห็นหญิงสาวที่เดินมากับเซียวหลี่หลิวเฉิงวี่ซึ่งเพิ่งลงจากรถก็ตกตะลึงในความงามของเธอ พ่อไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าเซียวโหรจะวางตัวได้ดีมากขนาดนี้ลูกไม่ตื่นเวทีเลย เซียวหลี่มองถังซีด้วยรอยยิ้มแสนสดใสยิ่งเห็นถังซีเขาก็ยิ่งภาคภูมิใจในตัวเธอเขาเกือบจะระเบิดเสียงหัวเราะในใจออกมา เขาอยากเห็นหน้าพี่ชายที่เอาพิมเสนมาแลกกับเกลือเหลือเกินว่าจะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากได้รู้ว่าลูกสาวที่เขาทิ้งไปนั้นจริงๆแล้วเป็นหญิงสาวที่ทั้งเก่งและดีที่สุด ถังซียิ้มสถานการณ์แบบนี้เป็นกิจวัตรสำหรับเธอในอดีต แต่ถังซีไม่ได้พูดออกมาเช่นนั้นเธอยิ้มให้พวกเขาอย่างอ่อนโยนและบอกว่า หนูบอกกับตัวเองว่าถึงแม้หนูจะพูดอะไรผิดคุณพ่อคุณแม่ก็จะอยู่เคียงข้างหนูเสมอ คุณปู่เซียวยิ้มจนปากฉีกถึงหูพร้อมกับพยักหน้าซ้ำๆดีๆมากๆหลี่ดีกับเซียวโหรให้มากๆนะแล้วพ่อจะมอบตำแหน่งที่คุ้มค่ากับความตั้งใจดีให้ลูก สีหน้าเซียวหงลี่เริ่มขุ่นขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินคุณปู่เซียวพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว คุณพ่อครับคุณพ่อพูดเรื่องอะไร ผมบอกคุณพ่อแล้วว่าผมไม่สนใจงานในบริษัทและผมก็จะไม่ไปทำงานที่นั่นแต่ถ้าคุณพ่อต้องการให้ลูกชายผมไปทำผมก็ไม่ขัดข้องครับ เซียวจิงสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินคำพูดของบิดาและราวกับกำลังเผชิญวิกฤตใหญ่หลวงเขารีบเข้าไปหาพวกท่านและกล่าวด้วยน้ำเสียงวิงวอน คุณปู่ครับอย่าบังคับให้ผมไปทำงานในบริษัทของคุณปู่เลยนะครับ ผมมีงานที่ผมรักยังไงผมก็ไม่ไปทำงานที่บริษัทครับ เซียวเหยาและเซียวสาเดินออกมาดูว่างานแถลงข่าวดำเนินไปอย่างไรบ้างได้ยินคุณปู่พูดแบบนี้พอดีปฏิกิริยาของทั้งสองเกือบจะเหมือนกับเซียวจิง คุณปู่ครับพวกเราไม่อยากทำงานในเซียวกรุ๊ปครับคุณลุงกับพี่เจียนบริหารงานบริษัทได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วถ้าคุณปู่อยากให้รางวัลพวกเราจริงๆก็ให้เงินเราสิครับไม่มีอะไรดีไปกว่าเงินสำหรับพวกเรา เซียวจิงพยักหน้าเห็นด้วยกับเซียวเหยาและเซียวสา ใช่ครับคุณปู่นอกเหนือจากเงินเราก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วตำแหน่งในเซียวกรุ๊ปมีแต่จะเป็นภาระให้เราเท่านั้น คุณปู่เซียวรู้สึกปวดหัวเมื่อเห็นปฏิกิริยาของหลานๆพวกนี้แม้ว่าหลี่กับหงอี้ดูเหมือนจะเข้ากันได้ดี แต่ทั้งสองก็ไม่ชอบหน้ากันอันเป็นสาเหตุที่หลี่ไม่อยากทำงานในเซียวกรุ๊ปและเขาก็ไม่อนุญาตให้ลูกชายทำด้วยเช่นกัน เซียวกรุ๊ปยังคงอยู่ได้เพราะหงลี่ทำงานในหน่วยงานของรัฐบาลและพ่อตาของเขาเป็นที่เคารพนับถืออย่างกว้างขวางคู่แข่งบริษัทไม่กล้าโจมตีเพราะเกรงกลัวอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง อย่างไรก็ตามคุณปู่เซียวรู้แน่ชัดว่าหงลี่ปกป้องบริษัทเพื่อท่านเมื่อท่านเสียชีวิตบริษัทก็จะถูกหงอี้ยึดและหลี่จะไม่ปกป้องอีกต่อไปในเวลานั้นเซียวกรุ๊ปก็จะจบสิ้น คุณปู่เซียวมีสีหน้าบึ้งตึง ถังซีก็ประหลาดใจเช่นกันเธอเคยเห็นแต่ลูกหลานของตระกูลที่ร่ำรวยแย่งชิงทรัพย์สมบัติกันตัวเธอเองก็ถูกฆ่าตายด้วยเหตุนี้แต่ทำไมเซียวหลี่กับลูกๆจึงคิดว่าทรัพย์สมบัติของตระกูลเป็นภาระ ทันใดนั้นหยางจิ้งเสียนก็กล่าวขึ้น วันนี้เป็นงานเลี้ยงต้อนรับเซียวโหรนะคะเราเข้าไปข้างในกันเถอะค่ะ ใช่ครับคุณปู่ลืม เซียวสาหยุดพูดทันทีจ้องมองไปที่ถังซีด้วยความประหลาดใจพร้อมกับถามว่า สาวสวยนี่คือใครหรือครับ เซียวเหยาจำเซียวโหรได้ก่อนและแสงแห่งความประหลาดใจก็เป็นประกายในดวงตาเขา เซียวจิงระเบิดเสียงหัวเราะกล่าวด้วยความเห่อ ผมอยากพาเซียวโหรเข้าไปในงานแล้วล่ะจะพาไปอวดให้ใครบางคนดู พี่ชายอีกสองคนพยักหน้า ใช่ครับแล้วทุกคนจะได้เห็นว่าพวกที่ปฏิบัติต่อเซียวโหรอย่างดูถูกเหยียดหยามเมื่อเช้านี้จะต้องเสียใจมากแค่ไหน เมื่อรู้ว่าพวกพี่ๆกำลังคิดอะไรถังซีก็ยิ้มอย่างมีเลสไนกล่าวว่า พี่ๆจะพาฉันไปเปิดตัวแบบสวนสัตว์น่าเหรอไม่มีทาง ฉันจะเรียกเก็บเงินทุกคนที่มองดูฉัน ฮ่าฮ่า ฮ่า ทุกคนขำที่เธอพูด สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ